ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่องเลเวนติงนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Roblox เซิร์ฟ เด็กจนแก่ทุกๆวินาทีนะครับผม ก็ เข้ามาก็ เอ้ยผมเคยเล่นแล้วเหรอวะเหมือนผม ไม่เคยเล่นแต่ว่ามันมาเอง เออ นี่เดี๋ยวเข้ามานี่จะนี่เด็กอายุ15 16นะครับทุกคน ก็ผมก็เป็นไอ้ลุงแก่หน้าแลบปิ้น อายุก็จะ200อยู่แล้วครับ ไม่ตายห่าสักทีนะครับ เออ เอ๊ะ กูเป็นตัวอะไรเนี่ย เอออ้าว นี่ไง เป็นเด็กน้อยละ ก็มาว่า ว้าว มันดูไม่สว่างเลยนะครับทุกคน นี่เนี่ยผมเป็นหนุ่มผมทอง นี่ผมตั้งละ ไงเย้นี่มันโอปป้าเปล่าครับผม โอเคนะครับ ว้าว ผมคือเลข2แล้วครับ ว่าไงเด็กน้อย เฮ้ย รู้จักผู้ใหญ่หรือเปล่า ฮะ ยังไม่แก่ โอเค เอา โอ้ผมอายุ48แล้วนะครับ โอ้โห แก่จัด ดูสิ แก่มากเลยนะทุกคน ว้าว ผมก็เป็นตะลุงแก่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนี่ครับผม เป็นกำลังใจนี่ครับ แต่ยังไม่จบคลิปนะครับ มีอะไรบ้าง ไอ้นี่เวล โอ้โห อายุ180มึงยังจะเดินอีกเนาะ ไม่ตายหาใจโหงสักทีวะ เฮ้ย โอ้ผมก็เป็นตะลุงแก่แล้วนะครับ ผมลุยลุงลังเลย ไม่ตัดผมวะโหล นี่อ่ะ ไปตัดผมไงวะ ทุกคน โอ้โห หัวล้านละ มีไม้เท้าด้วย โอ้โห เวล100แล้วนะ โอ้โห อยู่นานจริง มาดูนะครับสถิติห้องนี้ มีใครกันบ้าง โอ้ย นี่อายุ จะ5,000อยู่แล้วนะ โอ้โห มันเกินปุยมุ้ย มาแล้วก็รีการเกิดใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ รีไปเรื่อยๆนะครับ รีไปเรื่อยๆ มันจะได้บวกเยอะขึ้น เดี๋ยว โอเค ภารกิจเราวันนี้นะครับผม อายุเราก็จะต้อง 500 พอไหม 500 แล้วค่อยจบคลิปแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยยาวๆเลยนะ ผมจะ รีการเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับ ให้มันเร็ว คุณจะเสียทุกอายุของคุณ และจะถูกรีเซ็ตใหม่เป็นอายุ0 1ที่คุณทำใหม่คุณจะช้ากว่า อายุ 0.3 ช้าลง อายุที่ต้องการ 70 เกิดใหม่อีกรอบ มันจะช้ากว่าเดิมเปล่าวะทุกคน เออว่ามันช้ากว่าเดิมนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า มันจะตันถึงเท่าไหร่ แล้วว่า ทรงผมเราจะแก่ขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวเรานี่ปล่อยค้างๆไว้เลยแล้วกัน โอ้ยทำไมภาพมันไม่ชัดวะทุกคน ภาพมันไม่ชัดนะผมต้องปรับตรงไหนวะ โหมดกล้อง กราฟิก เต็มหน้าจอคืออะไรวะ โหมดกราฟิก ด้วยตัวเอง คุณภาพกราฟิก ประมาณนี้แล้วกัน นี่แค่นี้แล้วกัน แหลกปะวะ อุ้ย มันไม่ชัดอ่ะ ปรับไงวะทุกคน คุณภาพกราฟิก โหมดกราฟิก เฮ้ย มันไม่ชัดว่ะ แหลกด้วย เพราะว่าเราต้องปรับเป็นอันนี้ปะ กราฟิกอัตโนมัติ แต่แม่งก็แหลกเนาะ ใครเล่น เกมนี้เซิร์ฟนี้แล้วนะครับผมคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ก็นี่เนี่ยนั่งวีลแชร์ละโอ้โห มันเวอร์เกิน มึงไม่แก่ตายไงฮะแก่อย่างเดียวไม่มีเจ็บไม่มีตายไง เวอร์เกิน ทุกคนดูไอ้นี่นะ ไอ้ที่หนึ่งอ่ะเอ้ามันออกไปแล้วตอนแรกมัน 4,000 5,000 ป่ะ มันก็ออกไอ้นี่อายุ 1,800โอ้ถ้าคนฉลาดมันก็จะไม่เกิดใหม่ครับถ้าเกิดใหม่อ่ะอายุมันเร็วนะใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ผมรีเกิดไป3 ครั้งละ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆหน่อยละกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีด่านนะครับ ด่านมีจะลงจรวดมีปุ่มมาลงอะไรก็ไม่รู้ คลิกซ้าย คลิกทำไมวะ คลิกทำไมก่อน คลิกแล้วมันทำอะไรได้ ผมจะลองคลิกดูนะ มันทำอะไรได้เนี่ย แล้วก็มีตารางอันดับนะครับผมบินรีเกิด แล้วก็อายุนะครับผม นี่อันนี้น่าจะเป็นอันดับป้ารีเกิดเยอะที่สุด แล้วก็อายุที่เยอะที่สุดนะครับ จะมีด่าน เอาไว้เล่นฆ่าเวลานะครับ เฮ้ย เสียงดังเว้ย โอ้ผมก็เป็นเอเดียนที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เคลียร์ภารกิจวันนี้นะครับ อายุต้อง300เพราะมันนานเกินไปอ่ะ1,000อ่ะ300ก็พอนะครับ โอ้เอ็นนี้อายุ 1,600เลยว่ะ คือมันจะแอคอะไรอ่ะ นี่ไงทำไมอ๋อ กูเป็นซาตานละ มาดิ เย็ดโคตรเท่ปิดตาด้วยข้างหนึ่ง ไอ้นี่แลบลิ้นปิ้นตานะครับผมไอ้บานาน่าเนี่ย น่าจะเป็นคนไทยนะคนไทยชอบใส่เลข ไอ้นั่นเบคอน ยีดมี top 2ด้วย top 1เอกว่ะ โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกวะ มันไม่ได้ครึ่งพี่เลยวะ นี่ไง จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยใส่หน้ากากแต่ทำไมหน้ากากมันเทาวะ แต่ว่ามีคิตตันล้อมรอบด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ช่วงนี้คนดูน้อยมากเลย หมดกำลังใจจัด โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย นานๆทีจะได้มาเล่น Roblox นะครับผม และ
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะครับผม ใครที่อยากเข้า clan Free Fire ผมนะครับผม clan darkweb นะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับผม ทักแชทเฟซผมมาได้เลยนะครับ เฟซรพิพัฒน์ของสันเทียนะครับผม ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับผม กติกามีดังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม ก็รับอายุ 14 ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เทสสี่หัวนะครับผม ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ใครไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ บอกนะครับผม ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อไม่เป็นไรนะครับ รอมีบัตรค่อยเปลี่ยนนะ เปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีบัตรไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็รับมือซ้ายมือขวานะครับผม แล้วก็มือเทสนะครับ สองคนนะครับผม ที่ปรึกษาสองคนนะครับผม โอเค